ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยบ่เลิกนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายสามโมงเนาะค่ะ รวยบ่เลิกก็เลยพา เอฟ ซี ทุกทุกท่านเข้ามาในวัดศรีดาเนาะค่ะ มาตามแนวทางของอาจารย์เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นปู่ใหญ่เฮ้าเนาะค่ะ ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ งามสง่าอาราอารามสวยค่ะ งามว่ามันอยู่เทิงวิมานเนาะค่ะ วัดคำศรีดานะคะ ก็มีชาวบ้านญาติโยมนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันหลายเนาะค่ะ หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ไปนะคะ บุญคือความสบายใจก่อนทำก็สบายใจ ขณะทำก็สบายใจ ทำแล้วก็สบายใจ คิดถึงทีไรสบายใจทุกที อันนี้ก็คือบุญเนาะค่ะ ป้ายเพิ่นเขียนป้ายไว้ทางเข้าองค์ปู่ใหญ่เฮาเนาะค่ะ ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ นั่นคือทางเขาฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนฝั่งขวา ก็สิมีป้ายเขียนไว้ว่า คนที่ชอบด่าหรือใส่ร้ายผู้อื่น กรรมจะเร็วมาก เป็นกรรมทางวาจามีผลรุนแรงมาก พระอาจารย์ค่ะป้าย นี่คือฝั่งขวานะคะ ทางเขาองค์ปู่ศรีสุโธเนาะค่ะ สวยงามมาก หัวอยู่ฝั่งบ่อทางนี้เด้อค่ะ แต่ว่าหางอยู่ฝั่งพูนค่ะ อยู่ทางศาลแม่ตะเคียนไปออกไปทางพุ่นนะคะ ที่หมองเพิ่นจกไหพุ่นละค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นฝั่งทางเสียนทางหัวเพิ่นเนาะค่ะ ทางนี้สิเป็น อ่ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างไอ้นั่นศาลาพร้อมค่ะ ก็เลยเสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่ก็เป็นสระนะคะ บ่อที่องค์ปู่อยู่นี่ หัวที่อยู่ฝั่งบ่อทางศาลาทางหน้าวัดเนาะค่ะ ส่วนหางก็สิไปพูนค่ะ ไปอยู่ทางสุดเลยค่ะ สุดขอบบ่ออีกฝั่งหนึ่งค่ะ ค่ะ มันก็สิมีสระสองฝั่งเนาะค่ะ ฝั่งหนึ่งสิเป็นองค์ปู่อยู่เนาะค่ะ แต่ฝั่งทางนี้เพิ่นสิเป็นเขตอภัยทานของสัตว์น้ำเนาะค่ะ
ปล่อยปลาครับ
ค่ะ มีให้อาหารปลา มีปล่อยปลา ปล่อยเต่า ปล่อยสัตว์น้ำนานาชนิดเนาะค่ะ ร่มเย็นมากเนาะค่ะ ยาวค่ะ ยาวแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าความยาวของเพิ่นนี่จักเมตรเนาะค่ะ สวยมาก องค์ปู่ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากมาเที่ยวก็มาเด้อค่ะ อยู่อำเภอทุ่งฝนค่ะ วัดคำสีดาเนาะค่ะ จากเนี่ยมานี่แหละ มาไหว้ปู่ไหว้ย่าแล้วก็สิเข้าไปทางบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ปล่อยปลาด้วยจ้า
ค่ะ <laughs> อืม นี่ค่ะ
ปลาไหลเก้าตัว
มีปลาไหล มีปลาหมอ มีหอยขมเนาะค่ะ เพิ่นก็สิ มีแม่ค้าเพิ่นเอานำมาไว้ขายเนาะค่ะ ไว้ให้เราปล่อยเนาะ ปล่อยลงบ่อเรานี่ล่ะค่ะ เป็นเขตอภัยทานเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ สวัสดีค่ะ ขายดีบ่ค่ะ
เรื่อยๆค่ะ
เนาะเรื่อยๆเนาะ
จ้า
มาซุมื้อเลยบ่ค่ะ
บ่จ้ะมื้อเว้นมื้อจ้ะ
โอ้ มื้อเว้นมื้อ อ๋อค่ะ ปกติคนสิมามื้อ มื้อใดที่หลายๆ
หลายๆก็คือมื้อมีบวงสรวงจ้ะก็เสาร์อาทิตย์จ้ะตอนนี้ก็หน้าหน้าเกี่ยวข้าวก็คนก็เริ่ม
โอ้บ่ค่ะ เสาร์อาทิตย์กับบวงสรวง อ๋อค่ะคนบ่ว่าง
จ้ะคนบ่ว่างจ้ะ
ค่ะ โอ้ ปกติแล้วบวงสรวงมันสิบวงสรวงตรงกับมื้อใดค่ะ
บวงสรวง ที่มื้อยี่สิบสามเขาจะสิมาบวงสรวงจ้ะได้ได้ยินข่าว
ยี่สิบสาม
จ้ะมื้อวันพุธจ้ะ
โอ้ วันพุธสิมาบวงสรวง
ปล่อยปลาเด้อจ้าจ้ะ
แม่นพารวยไปทางไหนเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณของศาลพ่อฤาษีเนาะค่ะ ธิดานะ ธิดานาคีศรีดาจันทร์เนาะค่ะ พ่อปู่ศรีสุโธนาคราชเนาะค่ะ แล้วก็แม่ตะเคียนเนาะค่ะ ที่อยู่นี่ นี่ก็องค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ
สำหรับวันนี้
ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ยลูกหลานขอถ่ายทำหน่อยเด้อค่ะ YouTube ช่องรวยบ่เลิก ปู่ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนเนาะค่ะ ฟัง
ก็ก็คือแกฝันใช่ไหมคะว่าองค์ปู่อยากได้องค์ปู่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วแกก็ถูกหวย
อ๋อ ค่ะ
ทีแรกแกมาบริจาคเท่าไหร่หกหกหมื่นแปด
ค่ะ
พอพอแกกลับไปแกได้มากกว่านั้น
ค่ะ
จ้ะแล้วแกก็มาถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ
แกก็เลยมาสร้างองค์ปู่
้
แล้วแกก็มาบวงสรวงใหญ่จ้ะ
โอ้ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ อ๋อ
ก็คือจ้ะ
ค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆนะคะ
จ้า ขอบคุณ
สำหรับ อ่า ประวัติของ
จ้ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างนั้นนะคะ
แล้วแล้วตอนนี้ก็
อ๋อมาเอาน้ำบริเวณนี้นะคะไปร่วมในพิธีปลุกเสกค่ะ
ของ ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ก็ ใช่ค่ะก็เหมือนกับคำชะโนดจ้ะ
อ๋อ ค่ะคุณแม่
อื
อ๋อ ขอบพระคุณมาก ๆนะคะ
ม
สำหรับข้อมูลดี
มาพุทธาภิเษกค่ะ
ๆนะคะ อ๋อ ค่ะ
อ่ารัชกาล
ค่ะ อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ
รัชกาลที่ ของวัดเข้าไปรวมน้ำค่ะ
อ๋อ
ติดหนึ่งในเก้าของจังหวัดอุบล
อ๋อ ค่ะอ๋อ
อืม
โอ้ หนูได้ยินแล้วหนูก็รู้สึกขนลุกเหมือนกันค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
<chuckles>
ๆ อา ๆ ๆ แม่ค้าเพิ่นสิขายของ <chuckles>
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มาก
ค่ะขอบคุณค่
ๆนะ
ค่ะค่ะ
ะ
คะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ
จ้า
เด้อค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ค่ะแล้วเดี๋ยวร
ค่ะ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 
ทุกที่ทุกทางค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ญาติธรรมนำค่ะเด้อที่ได้เบิ่งไลฟ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปชม อ่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่อีกฝั่งอีกด้านหนึ่งไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ไว้เบิดมือนะมือนี่นะลองเบิ่งหรอก
ค่ะ รวยบ่เลิกก็สิได้พา เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ เพิ่นว่าอยู่ทางนี้ล่ะ ไปทางนี้ล่ะ เพิ่นว่าหอกะพ้อวังพรรษานี่ว่าซั่นค่ะ กะก็เพิ่นสิได้เห็นเนี่ยก็ว่าปู่ไปเข้าฝันของคนที่มาบวชเนาะค่ะ ว่าบ่อน้ำอยู่หั้นล่ะว่าซั่น เพิ่นกลางคืนเพิ่นตื่นมากลางดึกเพิ่นก็เลย เอาท่อ พี วี ซี น่ะค่ะ หกเมตรเจ็ดเมตรน่ะค่ะ ไปแยงแยงเบิ่ง ก็เลยเป็นนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นน้ำไหลขึ้นมานะคะ อุ้ยแอดบ่ได้มาทางนี้จักเทื่อเนาะค่ะ จริงๆแล้วมาฮอดแค่นั้นค่ะ ฝั่งนี้บ่ทันมาเทื่อสาธุปู่ขออนุญาตถ่ายแหน่เด้อค่ะอืมอืม เป็นบริเวณวัดคำสีดาเนาะค่ะ อ่า ว่าหันปู่เจ้าอาวาสเพิ่นว่าให้ลงมาเบิ่งดูว่าซั่นปู่เพิ่นว่า ให้ลงมาเบิ่งว่าอยู่ทางนี้ล่ะว่าซั่นจักอยู่ไสตามแอดมาค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งมาตัวเดียวนะครับที่องค์
ตามไปดูค่ะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อ เจอแล้วค่ะ อ๋อ อยู่หม้องนี้เองที่ปู่เพิ่นมาไปเข้าฝัน พระที่มาบวชเนาะค่ะ ว่าอยู่หม้องนี้เป็นแปลวน้ำเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสร้างองค์จำลองของปู่อยู่เนาะค่ะ อ๋อ
นี่แหละค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไว้
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะหุ้มไว้อยู่นะคะ อันนี้ก็อาจจะเห็นเป็นแค่แบบนี้เพราะว่าเนื่องจากยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
นี่ค่ะ
นะครับอ่าตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะ
อ๋อเก้าเศียรครับผม
เอาเศียร
แอดว่าผิดเก้าเศียรครับผม องค์ปู่พญานาคเก้าเศียรครับสร้างค่อมตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไว้ครับผม
เห็นไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ไปดูตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
อืม
กำลังก่อสร้างเนาะ
บ่อน้ำนี่นะคะ
จักเม็ดก็หือปู่ว่า
ใช้ท่อ พี วี ซี แทงลงไปเจ็ดเมตรครับผม
อันนี้ตัวเลข
ค่ะ
แทงลงไปเจ็ดเมตรครับปรากฏว่าน้ำพุ่งจูดเลยครับ
แอดเห็นตัวเลขนะคะ แอดขออนุญาตนะ ปู่เจ้าขาขออนุญาตนะคะ
โอ้ยอย่าเข้าไปขนาดนั้นนะแนนใส่รองเท้าด้วย อย่าเข้าไปใกล้ขนาดนั้น
เห็นตัวเลขอะค่ะ
อยู่ตรงไหน
จะไปถ่ายตัวเลขให้ เอฟ ซีค่ะ
ถอดรองเท้าขออนุญาตถ้าจะเข้าไป
อ๋อตัวเลขอยู่ตรงนั้น
ขออนุญาตนะคะ
โอ้โห
ปู่
อืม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 อ๋อมีตัวเลขเขาทำตัวเลขไว้ใช่ไหม
ค่ะ เห็นชัดไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดก็จะเข้าไปด้วย
โอ้
มีตัวเลขอยู่นะคะ
เดี๋ยวขอเข้าทางนี้ดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ย้อนแสงครับผม
อนุญาตค่ะ
อันนี้เพิ่นมีกระบวยน้ำครับผมไว้ให้ตักน้ำจากบ่อน้ำ
แม่นตัวจังแต่กระบวยเพิ่นก็เฮ็ดยาวๆเฮาคือเข้าไป
นะครับ
ก็
อุ้ยขออนุญาตเด้อปู่เด้
ขออนุญาตนะคะปู่
อบ่ได้ ตั้งใจ
แบบนี้ครับ
อืมนี่กระบวยเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปเขาให้ยืนแค่ตรงนี้ไง อุ้ยเอา
อ๋อ
ขอขามาเด้อปู่เด้อถ้า
นะครับ
ยังก็ได้
ตอนแรกจะบ่เป็นแบบนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
จะเป็นแค่ตาน้ำผุดขึ้นมาซื่อๆครับผม
ค่ะ
หลังจากนั้นหลังจากที่อ่า บ่ฮู้ว่าเป็นหลวงพี่หรือว่าหลวงอ่าหลวงหยังก็บ่ฮู้คนที่เพิ่นมาบวชนะครับซึ่งย่าศรีดาจันทร์เนาะครับ
ค่ะ
มาเข้าฝันนะครับ มาในนิมิตเพิ่น นะครับบอกว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์ผุดอยู่ตรงนี้ว่าซั่นให้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บาดนี้เพิ่นก็เลยลองเอาท่อ พี วี ซี มาครับ มาแทงลงไปครับแทงลงไปแทงลงไปเอามือเด้ครับจับแทงลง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 ไปได้เจ็ดเมตร
สวัสดีค่ะ
นะครับแทงลงไปได้เจ็ดเมตร
ค่ะพระอาจารย์
ก็มีน้ำพุ่งขึ้นมาครับผม นะครับ นี่ครับพุ่งขึ้นมาแบบนี้แหละครับ
พ่อใหญ่เวสสุวรรณตรงไหนคะ
เนาะมานี่ก็ เพิ่งก็เลย
ตรงที่เข้ามาก่อนถึงพญานาคใช่ไหม
ตัดสินใจสร้าง อ่า องค์ปู่พญานาคเนี่ยครับเก้าเศียรเนี่ยครับครอบไว้ครับผม
ขุดขูด อ๋อตรงท้าวเวสสุวรรณชื่อใช่ไหม
เอานี่ครับตรงเนาะ ซึ่งถ้า อ่า พ่อแม่พี่น้องสายบุญเพิ่นมาเบิงมาชมนะครับก็สามารถที่จะมาตักเอา น้ำศักดิ์สิทธิ์ในบ่อน้ำนี่ครับในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ เอาไป เป็นอ่า อย่างว่าเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของครับบ่ว่าจะไป
ค่ะ
กินก็ได้
ล้างหน้าล้างตา
ล้างหน้า ลูบหัวก็ได้ครับผม
ค่ะได้หมดค่ะ
ได้หมดนะครับเนาะ
อืม
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
ค่ะ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
กะที่จริงกะเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดตัวเลขไว้ล่ะครับนั่น
เข้าเลยบ่ ค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็สิมีเลขหยังไอ้
มีเลขสองเจ็ด
คนมีโชค
กับเลขหกห้า
สองเจ็ด แล้วก็หกห้านะคะ
เอ้า
อยู่ปากบ่อเนาะค่ะ บ่อเงิน บ่อทองเนาะค่ะ
ครับเป็นบ่อเงินบ่อทองเนาะ
ค่ะ น้ำใสใสค่ะเอฟ
โอ้
ซี
ยคือใสคักแท้ว่าไงเลย
อ่ะก็ใสอีหลีอีหลอนะเบิ่งแหน่ใสโพดใสเหลีย
ใสครับเพิ่นก็จะค่อยมาตักใบไม้ออกเนาะครับเนาะก็จะค่อยมาตักใบไม้ออก
ค่ะ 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 บ่อเงินบ่อทองเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดคู่กันไว้
นะครับ อันนี้ด้านในจะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับเด้อ
ค่ะ
เนี่ยครับที่เพิ่นปั้นขอบอันนี้จะเป็นท่อพี
อันนี้บ่มีการได้เจาะได้หยังทั้งสิ้นเนาะค่ะ
วี ซี ครับไม่ได้เจาะนะครับ
เป็น พีวีซี เพิ่นเสียบลงไปเนาะ
แทงลงครับ
แล้วก็เป็นน้ำ ไหลขึ้นมาค่ะ เจ็ดเมตรนี่เห็นบ่นี่น้ำใสคักไหมค่ะ อยู่ปากบ่อเงินก็เป็นเลขสองเจ็ดเนาะค่ะ
สองเจ็ดกับหกห้า
กับหกห้าเนาะค่ะ อันนี้ก็คนมีโชคก็สิได้ ขอน้ำเนาะค่ะ ขอน้ำมนต์ น้ำทิพย์ น้ำมนต์เนาะค่ะ จากนี่แหละบ่อเงินบ่อทองของปู่เฮานี่แหละค่ะ มาพรมล้างหน้าล้างตา เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะค่ะ แต่ว่ารวยบ่เลิกเอาแล้วค่ะ อันนี้กำลังดื่มค่ะ ดื่มน้ำมนต์เนาะค่ะ
ไม่ใช่น้ำมนต์
น้ำทิพย์
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับผม
โอ้เออบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ลืมค่ะ ขอโทษค่ะ หาตะพระอะไรรวยบ่เลิกก็ว่าแต่เป็นแต่น้ำมนต์เว้ยค่ะ ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ น้ำศักดิ์สิทธิ์ล้างหน้าล้างตาเนาะค่ะ ลูบหัว รวยบ่เลิกอาบหมดโตเลยค่ะ เทเลยตั้งแต่หัวฮอดโตเลยค่ะ น้ำใสคัก
เอ้ย
ค่ะ เพิ่นให้ปัญหาเช่ามาว่าซั่นค่ะว่า แปดหาย เจ็ดอยู่ เก้ายังว่าซั่นค่ะ เอฟ ซี ฟังเอาเด้อค่ะ แปดหาย เจ็ดอยู่ เก้ายังว่าซั่นค่ะ
ก็คือชั่วโมงแล้ว มื้อนี้
เอาบัดนี้ก็ขอยุติ
ของวัดศรีดาราม
คลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ